เรียนเชิญคุณจิราพรชัยเยรานะครับหรือว่าคุณเหมี่ยวครับอันนี้จะมีปัญหาเรื่องของต้อลมแล้วก็ ปวด ตึงบริเวณสะบักใช่ไหมครับสวัสดีครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณใบไผ่ภูมาศครับ ชื่อเพราะมากครับสวัสดีค่ะเชิญครับ คุณจิราพรนี้จะเป็นปัญหาเรื่องของต้อลม
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่า ต้อลมนี่เป็นมานานแล้วค่ะ
เป็นมานานแล้ว
เป็นตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะค่ะ
ครับ อาการมันเป็นยังไงครับต้อลม
ก็ตาจะแห้งๆอะค่ะถ้าโดนแสงโดนไฟหรือนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย
ครับ
หรือว่าไปเดินห้างนะคะถ้าเดินห้างแล้วเจอแสงไฟมากๆแล้วก็เจอแอร์ที่มันทำให้ เยื่อบุตาเราแห้งอะค่ะอันนี้จะปวดมาก
รู้สึกยังไงว่าตาแห้งตาแห้งมันเป็นยังไงฮะ
ตามันแห้งๆมันก็จะขัดอะค่ะแล้วก็จะเกิดอาการปวดขึ้นมา
จะปวด
คุณหมอบอกว่าถ้าตาแห้งก็ต้องหยอดน้ำตาเทียม
ครับ
แล้วมันดีขึ้น
มันจะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ แล้วพอ
ทราบสาเหตุไหมครับตอนนั้น
คือ เกิดจากการที่คุณหมอบอกว่าอาจจะเกิดจากการที่เราแพ้แสง UV ก็ได้ หรือว่าอาจบางทีอาจจะเกิดจากการเสื่อมของตัวเยื่อบุตาเองค่ะใช่
ตัวเยื่อบุตาเอง นะครับ ตรงนั้นนี่เป็นอาการต้อลมนี่เป็นเกิดจากอะไรครับอาจารย์อย่างที่บอกว่าน่าจะหลายๆสาเหตุใช่ไหมฮะ
ค่ะมันมีสาเหตุได้หลายสาเหตุนะคะ
ครับ
แสงที่เราไม่สามารถที่จะทนต่อมันได้นะคะโดยเฉพาะแสง UV อันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลาออกแสงแดดจ้าๆเราต้องใส่แว่นตาดำ
ครับ
ใช่ค่ะ
กันแสง UV แต่ว่าต้องเป็นแว่นตาดำที่สามารถกันแสง
อ่าฮะ
UV ได้นะไม่ใช่แว่นตาดำธรรมดาราคา 70-80 บาทอันนั้นกันไม่ได้นะคะ
ครับ
อาจจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันอีกอันหนึ่ง
อืม
นะคะที่มีผลต่อเยื่อบุตาทำให้เยื่อบุตาเนี่ยเกิดการอักเสบ นะคะ ตาแห้งนี่สังเกตได้ง่ายมากมันจะแสบตา มันจะแสบตามันจะรู้สึกแสบแสบแล้วก็จะตามมาด้วยอาการคัน
อืม
ต้องขยี้
ครับ
จะต้องขยี้ตาแล้วพอขยี้เสร็จตาเป็นไงฮะ
ต้องขยี้
ตาก็จะแดง
แดงเลยนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของต้อลม
ครับ
นะฮะซึ่งถ้าต้อลมที่เราทราบว่าสาเหตุเกิดจากการแพ้แสง UV หรือว่าเกิดจากตามันแห้งเยื่อบุมันอักเสบอันนี้ใช้น้ำตาเทียมได้
ครับ
นะ
มีโอกาสหายไหมครับ
อ๋อมีโอกาสหายได้ค่ะคนไม่ได้เป็นตลอดนะคะถ้าใช้น้ำตาเทียมไปนานๆแล้วก็พยายามเลี่ยงสิ่งที่เราแพ้
อืม ครับ
เราก็จะไม่เกิดนะ
อ่าฮะคุณหมอตอนนั้นให้ยาหรือว่าให้ทานอะไร
ก็ให้ยาแก้อักเสบ ให้ทานยาแก้อักเสบนะคะแล้วก็คือหนึ่งแนะนำให้สวมแว่นกันแดดเวลาออกแดด
ครับ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็อย่าอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานแล้วก็
ครับ
เหมือนกับถ้ามีอาการระคายเคืองที่ตาก็ให้ใช้น้ำตาเทียมหยอด
หยอด
แต่ว่าเป็นอย่างนี้มานานมากเลยค่ะแล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะ
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเพื่อนที่เป็นรุ่นเดียวกันนี่ ตอนเดี๋ยวนี้กลายเป็น
อ๋อมีเป็นรุ่นด้วยเหรอฮะ
<laughs> ก็เพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นนะคะ
อ๋อเนี่ย
แล้วของเขานี่ก็จะกลายเป็นแบบเหมือนกับต้อเนื้อค่ะที่ลามเข้ามาในปูดๆขึ้นมาเยอะๆจนลามเข้าไปในเนื้อตาดำอะค่ะ
อืม ฟังดูแล้วหวาดเสียวจังเลยฮะท่าน
อยู่ที่พฤติกรรมนะคะ
ครับ
คือคนสมัยใหม่เนี่ยใช้จอคอมพิวเตอร์เยอะมาก บางคนนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะคะ
อืม เพราะว่าปกติไม่ควรไม่ให้
ซึ่งแสงที่ radiate ออกมาเนี่ยมันอันตรายต่อสายตา
เออ ครับครับ
นะคะ
ซึ่งรวมไปถึงโทรทัศน์ด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกให้อยู่ห่าง2 เมตรไงฮะโทรทัศน์
ครับ
แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะอยู่ค่อนข้างใกล้
ครับใช่
เพราะฉะนั้น จะต้องมีตัวกรองนะคะถ้าไม่มีตัวกรองก็ที่เขาบอกว่าไม่ควรนั่งเกิน1
อืม
ชั่วโมง และจะต้องพักสักครึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
เพื่อให้สายตาอะไรมันปรับเข้ามาใหม่ให้ดีขึ้นเพราะว่าต้อลมนี่มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นต้ออื่นได้
ครับ
ต้อเนื้อ
อืม
เป็นต้อเนื้อนานๆอาจจะตามมาด้วยต้อหิน
ครับ
ถ้าถึงขั้นต้อหินมันก็จะตามมาด้วยตาบอดอะไรพวกนี้นะคะมันจะตามกันมานะคะ
โอ้ ครับซึ่งเป็นโรคคนรุ่นใหม่นะฮะเป็นโรคคนรุ่นใหม่แต่ว่าก็ยังมีอีกโรคหนึ่งมีอาการหนึ่งก็คือปวดตึงบริเวณสะบัก
ใช่ค่ะ ไม่เชิงสะบักอะค่ะจะเป็นช่วงต่อระหว่าง กระดูก
ต้นคอ
ต้นคอค่ะตรงกระดูกสันหลัง
ครับ ท้ายทอย
กับข้อต่อตรงกระดูกก้านคอเนี่ยค่ะตรงช่วงเนี้ย
อ๋อ
มันจะเป็นตึงแบบปวด แล้วมันก็เพิ่ม limit ของมัน
เพิ่ม อืมฮึอืมฮึ
เพิ่มปริมาณของการปวดขึ้นนะคะเรื่อย
ปัจจุบันนี้อาชีพอะไรครับ
ๆค้าขายค่ะ
ค้าขายต้องอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นานๆหรือเปล่าฮะ
ก็เวลาเข้าไปเล่น เน็ตไปท่องเน็ตอะไรเพื่อหาความรู้บ้างด้วย
ครับ อืมอืมแต่ก็ไม่ได้อยู่ประจำนาน
ไม่ได้อยู่ประจำเพราะว่าอยู่ประจำไม่ได้เลยค่ะ
ๆอ่าฮะ
คือมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอะนะฮะ
ครับ
จะต้องออกกำลังกายกายบริหารที่สามารถที่จะคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้
โอ้การออกกำลังกายเล่นกีฬา
แต่ ปกติเป็นคนที่เล่นกีฬาทุกประเภทเลยค่ะแล้วเต้นแอโรบิกทุกวันทุกเย็นแต่ว่าอาจจะเหมือนกับคุณหมอแผนโบราณท่านบอกว่า เป็นแพ้ภูมิตัวเองนะถ้าเกิดอาการเครียดทำงานหนักหรืออะไรไม่ทำงานหนักก็ตามแม้แต่ภาวะเครียดก็จะทำให้ปวดตึงแล้วเกิดการอักเสบของข้อต่อได้
อืม โอ้มีด้วยเหรอฮะอาจารย์ครับ
เครียดที่ทำมันลงถึงกล้ามเนื้อค่ะ
ครับ
อาการเครียดเอาเครียดจากสมองแต่อย่าลืมว่าสมองควบคุมการทำงานทุกอย่างของร่างกายถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเกิดอาการเครียดขึ้นมามันมีสารอะไรบางอย่างหลั่งลงมาเพราะฉะนั้นการทำงานการสั่งการของสมองเนี่ยมันจะผิดไป
อืม ครับครับอืม
นะ อันนี้ที่ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่เฉพาะการทำงานของระบบประสาทผิดไป ระบบภูมิคุ้มกันก็เพี้ยนไปด้วย
อืมอืม
นะ นั้นภาวะเครียดนี่เป็นภาวะที่ก่อให้เกิดโรคได้หลายอย่าง
โรคหลายอย่างเพราะฉะนั้นอย่าเครียดเด็ดขาดนะฮะคราวนี้มารู้จักบิมได้ยังไงฮะ
นะคะ
ก็เริ่มจากที่คุณแม่ก่อน คุณแม่เป็นในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของหัวเข่า
หัวเข่าครับ
แล้วก็ในเรื่องของปลายประสาทอักเสบ ก็เข้าไปท่องเน็ตเนี่ยค่ะ
อืม
หาความรู้ให้ แล้วก็มารู้จักบิมแล้วก็ให้คุณแม่ทานบิม
ครับ
แล้วคุณแม่ก็ ทานได้เดือนหนึ่งอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าอะไรเงี้ย ก็หายไปดีขึ้น
อืมเดือนเดียวดีขึ้นเลยครับ
ใช่ค่ะ คุณแม่ทานวันละ6แคปซูล
โอ้อือฮะ
ก็ ดีขึ้นจากอาการที่แม่เป็นหลายๆโรคเราก็เริ่มเอ๊ะเราก็เกิดอาการอักเสบเหมือนกันนะพอจะมีความรู้
เอ๊ะแต่ไม่คนละโลกนะเออ
ว่ามันช่วยลดอาการอักเสบได้ก็เลย ลองทานดีกว่าช่วงแรกๆก็ทานวันละเช้า2เม็ดก่อนนอน2เม็ด
ครับ
2อาทิตย์แรกเนี่ยอาการปวดที่เวลาเราผ่านขับรถผ่านลูกระนาดเนี่ยหายไปเลยค่ะไม่มีเลย
ลูกระนาดหายไปหรือ
อาการปวดของเราเนี่ยค่ะเวลาเรานั่งรถนั่งอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออาการปวดหายไป อ่าฮะ
ตกหลุมอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ แล้วก็1เดือนผ่านไปรู้สึกว่าเอ๊ะ เวลาไปเดินห้างเนี่ยกลับมาต้องอัดพาราแล้วค่ะมันจะปวดจนแบบถ้าใครใช่ใช่
ปวด ปวดตรงกะโหลกนะตรงเบ้าตาใช่ไหมอ่า
แล้วดึงไปที่ท้ายทอยเลยถ้าใครมีภาวะปวดของต้อลมต้อเนื้อเนี่ยจะรู้ว่ามันทรมานยิ่งกว่าไมเกรนนะคะเหมือนหัวเราจะระเบิดเลยอะค่ะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
แล้ว พอรู้สึกว่าทานได้เดือนนึงเอ๊ะอาการตรงนี้มันก็ไม่มีแต่ทำไมเวลาเราไปห้างไปอะไรเงี้ยมัน ไม่มีอาการแบบปวดตาเหมือนเมื่อก่อนก็เลยมา
ครับ
ดูให้ชัดๆว่าตาเราเปลี่ยนไปไหมเพราะว่ามันจะมีปกติเมื่อก่อนนะคะมันจะมีถุงน้ำใสๆตรงบริเวณหัวตา
ครับ อืม
แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยู่กับเรามาอย่างเงี้ยเป็น6-7
อ่าฮะ
ปีแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้ว พอวันที่ไปเปิด ดูเปลือกตาเนี่ยเปิดดู
อันนี้หลังจากบิมไปแล้วนะ
ใช่ค่ะหลังจากบิมได้เดือนหนึ่งรู้สึกว่าถุงน้ำมันฝ่อลงอะค่ะ
อ่า ได้เดือนหนึ่ง หาไม่เจอ
ไม่เป็น ใช่ค่ะมันจะเป็นลางๆเหมือนมีอยู่แต่ว่ามันไม่นูนขึ้นมามันฝ่อลงไปเลยอะค่ะเป็นแค่รอยเหมือนกับแผลเป็นนะคะ
อ่าฮะ ครับ เล็กลง ครับครับ อืมอันนี้เป็นปฏิกิริยาของบิม
อาจจะใช่นะคะเพราะว่าอันนี้ที่มันเป็นถุงน้ำขึ้นมานี่มันก็บอกถึงการอักเสบการแพ้อย่างหนึ่งนะคะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ ครับ
อันนี้มันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอะไร เพราะว่าเวลาเกิดการอักเสบเนี่ยอาการบวมที่เกิดขึ้นก็คือบวมจากน้ำนั่นเองถ้ามันลดการอักเสบได้ไอ้น้ำนี่มันก็จะค่อยๆซึมลงไป
ครับ อืมซึ่งตาก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ
เหมือนกันค่ะที่ไหนเหมือนเกิดเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันด้วย ทุกวันนี้ก็ยังบิม
บิมทุกวันค่ะบิมทั้งบ้านเลยค่ะ บิมทั้งบ้านเลยขาดไม่ได้เลยค่ะ
<laughs> อาการปวดตึง ที่เกี่ยวกับสะบักหลังไหล่ก็
ไม่มีค่ะเพราะว่า
อืม
ปกติจะเป็นคนที่ อารมณ์แบบ แปลง่ายค่ะ แล้วจะเครียดบ่อย
โอ้
ถ้าเครียดบ่อยก็จะเริ่มปวด
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่รู้สึกปวดอะค่ะ
ไม่ขี้หงุดหงิด
ไม่ขี้หงุดหงิดด้วยเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นก็อย่าหงุดหงิดอย่าเครียดนะฮะ
ใช
<laughs> เอาละครับก็ต้องบิมต่อไปนะครับทุกวันนี้บิมวันละ
่ ค่ะ บิมวันละเดี๋ยวนี้2 เม็ดค่ะเพราะว่าลดปริมาณลง
เหลือ 2 เม็ด
เพราะว่าคุณที่บ้านเนี่ยบิมกันทางบ้านต้องคุณแม่วันละ4 เม็ด
ก็แบ่งกัน
แบ่งกัน
อ๋อ
แต่ของตัวเองเดี๋ยวนี้อาการเริ่มดีขึ้นก็วันละ2
ครับ
เม็ดก็รู้สึกโอเคค่ะ
ดีนะครับบิมช่วยทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขขึ้นด้วยนะครับเอาละครับท่านต่อไปครับคุณใบไผ่ ท่านนี้บอกว่ามีปัญหาก้อนเนื้อที่ทรวงอก
ใช่ค่ะ
โอ้โหจริงๆคืออันนี้จะบอกว่าไปหาหมอแล้วทราบหรือว่ายังไงฮะหรือ
ก็ครั้งแรกก็คำเจอก่อนนะคะ
อ่าฮะตรวจเองสำรวจเองเจอ
ใช่เจอเองก่อนก็เลยไปหาหมอแล้วทีนี้หมอก็อะไรอะอัลตราซาวด์
ครับ
ประมาณเซนหนึ่ง2 เซนเนี่ยค่ะ
ครั้งแรกนี่เป็นซ้ายหรือขวาฮะ
ครั้งแรกนี่ขวา
เป็นด้านขวาอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมออัลตราซาวด์เจอ
ก็คือหมอต้องใช้เข็มเจาะก่อนค่ะว่ามันจะเป็นซีสต์หรือว่าเป็นเนื้องอกนะคะเป็นก้อนเนื้อธรรมดาค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้ใช้เข็มเจาะแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ใช่ซีสต์แล้วค่ะ ก็คือเป็นเนื้องอกต้องผ่าแล้วค่ะ
มัน อ๋อคือคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นเนื้องอก
ใช่ต้องผ่า
ใช่เนื้องอกเป็นเนื้อร้ายไหมฮะ
ก็ครั้งแรกก็ยังไม่ทราบค่ะ คือต้องผ่าแล้วก็ไปพิสูจน์ก่อนนะคะว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายต้องรอฟังผลเดือนหนึ่งค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แล้ว พอถึงเวลากำหนดฟังผลแล้วเนี่ย หมอก็บอกว่าไม่ใช่เนื้อร้ายเป็นแค่เนื้องอกธรรมดา
ก็สบายใจไปได้เปราะหนึ่งอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น
ก็เลยหมอเขาก็เลยบอกว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
อ้าว
ก็ต้องใช่ค่ะมันไม่หายขาดนะคะ
อือฮะ
ใช่ คือเราก็ต้องสำรวจตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับเห็นบอกว่าครั้งที่สองก็ขึ้นมาอีก
ใช่ก็ได้ประมาณเดือนกว่า
ตามที่หมอสัญญาไว้นะฮะ
ใช่
คราวนี้ไปขึ้นอีกที่หนึ่ง
<laughs> อีกที่หนึ่งคือข้างซ้ายค่ะครั้งที่สองใช่
ไปขึ้นข้างซ้าย อ่าฮะตำแหน่ง ขนาด
ประมาณ2 เซนเหมือนเดิมอะค่ะ
ประมาณ2 เซนเท่าเดิมนะครับเราเห็นบอกว่าหายไปมีขึ้นครั้งที่สามอีก
ใช่ ใช่ขึ้นอีกครั้งที่สาม
โอ้โห ทำไมมันมาตามนัดจังเลยฮะ มันห่างกันเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ก็แค่เดือนกว่าเองค่ะมันก็ขึ้นแล้ว
ในการตรวจ เดือนกว่าก็ตรวจพบ
ใช่
คือตรวจพบนี่หมายถึงเราสำรวจตัวเราเองเจอก่อน
ใช่เราเจอเองก่อนแล้วค่อยไปหาหมอ
อาจารย์ครับสาเหตุมันมาจากอะไรครับอาจารย์สวรักษ์ครับ
ปกติร่างกายเรานะคะมันก็จะมีเซลล์ที่คอยตรวจตราอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเป็นตำรวจตรวจอยู่นะคะก็จะตรวจทีนี้ถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะเซลล์พวกนี้ก็ทำหน้าที่ได้ไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
เซลล์ที่ปกติควรจะแบ่งตัวตามปกติก็อาจจะแบ่งตัวที่ผิดปกติไปทำให้เกิดมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นก้อนขึ้นมานะคะซึ่งอันนี้
คือผมขออนุญาตแทรกแต่อย่างร่างกายเราปกติโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้วร่างเซลล์ยังมีการแตกตัวอีกเหรอฮะ
เซลล์ก็มีอัตราการเจริญเติบโตตามปกตินะคะแต่ว่าพอช่วงหนึ่งนี้ก็จะชะลอลงไปนะคะแต่ถ้าเป็นพวกเซลล์
อ๋อ ชะลอลงอ่าฮะแต่ว่านี้แสดงว่า
เนื้องอกหรือเซลล์มะเร็งพวกนี้ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติซึ่งเซลล์ของร่างกายเนี่ยจะไปควบคุมไม่ทัน
อืม ครับ
นะภูมิคุ้มกันจะไปจัดการ
อืมฮึ
ไม่ทันก็เลยทำให้มันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมานะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้มันจะคล้ายๆที่เขาเรียกว่าในสุภาพสตรีเป็นโรคฮิตคือช็อกโกแลตซีสต์อะไรอย่างนี้ไหมฮะหรือว่าที่เป็น
อ๋อ
อันนี้คนละตำแหน่ง
คนละตำแหน่ง
คนละโรคนะคะช็อกโกแลตซิสจะเป็นแถวมดลูกรังไข่
อันนั้นเป็นมดลูกอ่าฮะ
นะคะ สำหรับ น้องนี่เรียกว่าต้อง สำรวจตัวเองได้ดีมากรักษาตัวเองได้ดีมากนะคะที่คอยตรวจตาเพราะว่า
ครับ อืม
โดยปกติเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ย มันจะมียีน แฝงอยู่อะนะคะยีนอันหนึ่งของทุกคนมีหมด
ครับ
ที่จะสร้างเซลล์ที่ผิดปกติอันนี้
อืม
แต่เนื่องจากร่างกายของเรามีตำรวจอยู่ก็คือระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม
ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะไปจัดการที่จะไม่ให้เกิดเนื้องอกพวกนี้คือถ้าคุณเริ่มแบ่งตัวฉันก็จัดการเลยคุณเริ่มแบ่งตัวฉันก็จัดการเลย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าระบบภูมิคุ้มกันมันไม่ดีเมื่อไหร่ไม่อยู่ในสภาพสมดุลอันนี้มันจะทำให้เนื้องอกเนี่ยโตขึ้นคือจัดการไม่ทันแบบที่อาจารย์เสาวลักษณ์บอกนะฮะ
อืมอืม
มันก็จะโตขึ้นแต่ถามว่าทำไมมันถึงมาตามนัดทุกเดือน
อ่าฮะ
ก็ยีนนี้มันมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วอะ
ครับ
นะฮะแล้วระบบภูมิคุ้มกันจัดการไม่ทันนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเนื้องอกพวกนี้ คือสังเกตว่ามันอาจจะข้างซ้ายก็อาจจะมีอยู่ก่อนอยู่แล้วอะนะคะ
แต่อาจจะไม่เจอ
แล้วก็ มันยังคลำไม่เจอเพราะมันยังโตไม่พอ
อืม ครับ
และข้างขวาเนี่ยก็อาจจะมีอยู่ก่อนอยู่แล้วคือภายใน1 เดือนเนี่ยมันได้ไม่ถึงหรอก2 เซนอะนะฮะ
อืม
มันแสดงว่ามันมีหลายเม็ดอยู่แล้วนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องมีสักกี่เม็ดตอนนี้นะฮะ
โอ้โห
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าน้องบิมเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าบิมเข้าไปเนี่ยบิมเนี่ยไปจัดการกับระบบภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาพสมดุลนั่นก็คือพอคุณเริ่มแบ่งตัวฉันก็จัดการเลยคุณเริ่มแบ่งตัวฉันก็จัดการเลยอันเนี้ยแล้วหลังจากที่น้องบิมได้กี่เดือนนะคะ
อืมอืม
ประมาณ4-5 เดือนได้
4-5 เดือนหลังจากนั้นคลำพบอีกไหม
ไม่พบเลยค่ะ ได้6
คำ
เดือนกว่าแล้วยังไม่พบเลย
ยังไม่พบเลยนะครับซึ่งก็คือจะไปตอบโจทย์
ตอบโจทย์ที่เมื่อตะกี้ว่า
ครับ
ยีนในร่างกายของน้องนะมีอยู่แล้ว
ครับ
นะทุกคนมีหมดนะคะยีนที่จะสร้างไอ้เนื้อผิดปกติเนี่ยนะคะหรือสร้างมะเร็งเนี่ย
ไอ้เนื้องอกผิดปกติฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าคนบางคนเป็นมะเร็งบางคนเป็นเนื้องอกแต่ทำไมอีกคนหนึ่งไม่เป็น
ครับ
ก็เพราะระบบภูมิคุ้มกันเขาดี
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เครื่องยนต์กลไกแต่ละคนเราไม่เหมือนกันทั้งขนาดทั้ง ความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณใบไผ่เองเนี่ยผมถามในกรณีที่ว่าถ้าเป็นเนื้องอกธรรมดาอย่างที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน มันจะมีผลอะไรไหมครับอาจารย์
ต่อไปก็คือ ต่อไปก็คือมันจะกลายเป็นเนื้อร้าย
อ๋อ
มันจะกลายเป็นเนื้อร้ายได้
ครับ
คือถ้ามันเจริญแบบไม่หยุดยั้งอ่ะนะฮะ
อืมอืม
ถ้าไม่หยุดยั้งเมื่อไหร่มันก็กลายเป็นเนื้อร้ายต่อไป
ครับ
อย่างของน้องนี่โชคดีที่เป็นเนื้องอกธรรมดาเพราะถ้าหมอเจาะออกมาตรวจแล้วพบว่าเป็นเนื้อร้ายเขาจะตัดทั้งอกเลยนะคะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็ตามมาด้วยคีโมและ radiation อะไรต่างๆนะคะ
สงสัยต่อฮะทำไมมันต้องไปขึ้นที่ทรวงอก ไม่ขึ้นหัวไหล่ไม่ขึ้นหลังไม่ขึ้น
ทำไมฮะคุณต้นก็กังวลยังฮะอยากจะได้บ้าง
ไม่ใช่ <laughs> คือผู้ชายอย่างเราไม่ค่อยเป็นไงผมที่ถามเผื่อคุณสุภาพสตรีเพราะว่าเป็นเรื่องหนักอกหนักใจของผู้หญิงเนี่ย
ตอนนี้
คืออายุ30 35ขึ้นก็ต้องมีการตรวจใช่ไหมฮะ
ครับครับ อาจารย์นำไพดีกว่า
คือของผู้ชายก็จะไปขึ้นอีกที่หนึ่งอาจารย์
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็คือว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับระบบฮอร์โมนด้วย
ครับ
นะคะคือฮอร์โมนของคนเราเนี่ย ถ้าเด็กๆมันก็มีน้อยพอเป็นสาวขึ้นมันก็สร้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางทีมันสร้างเยอะเกินไป
อืมอืม ครับ
ฮอร์โมนพวกนี้มันจะไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์พวกนี้อย่าลืมว่าผู้หญิงเนี่ยหน้าอกจะโตขึ้นโตขึ้นถูกไหมฮะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นก็คือเซลล์ที่ผลิตน้ำนมที่เขาเรียก mammary gland มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็มีไขมันพอกนะฮะถ้าไขมันไม่พอกหน้าอกก็จะไม่นิ่ม
ครับ อืม อืมอืม
นะฮะ ยังไม่จบเดี๋ยวก่อน
ครับ
ก็พวกนี้ค่ะที่มันไปกระตุ้น ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับระบบฮอร์โมนเนี่ยนะฮะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างมากขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
ก็ถ้ามันมีสร้างมากขึ้นเป็นเนื้อที่มันไม่ใช่ปกตินะฮะอย่างที่บอกว่ามันมียีนที่จะสร้างไอ้เนื้อที่พวกเนี้ย
ครับ
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีมันก็โตขึ้นโตขึ้นถ้ามันโตขึ้นมากๆมันก็ตามมาด้วยเนื้อร้ายอย่างของผู้ชายมันก็มักจะไม่ขึ้นที่หน้าอกนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็จะไปที่ต่อมลูกหมากนะคะแต่อย่าลืมว่าผู้ชายก็เคยเป็น
ต่อมลูกหมาก นะฮะ
breast cancer นะคะเคยมีมะเร็งหน้าอกมาแล้วนะคะ
โอ้มีโอกาสเป็นได้เหมือนกันนะครับอย่างของคุณใบไผ่นี่ตอนนี้คือบิมมาได้
เป็นได้ค่ะ
4-5 เดือน
4-5 เดือน
ค่ะ
สำรวจ ตรวจตราเป็นระยะ
ใช่ก็ตรวจไปเรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งก็คลำไป
คำดูอ่าฮะไม่มีผลไม่มีอะไรเลย
เรื่อยๆ ใช่ ไม่มีเลยไม่ขึ้น
ไม่มีเลยแล้วมีอย่างอื่นที่รู้สึกดีขึ้นด้วยไหมหลังจากได้บิมแล้ว
ก็แต่ก่อนก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
ก็จะเวียนหัวหน้ามืดบ่อย
อ่าฮะ
ใช่พอได้กินทานผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ
ครับทำไมถึงเชื่อว่าบิมช่วยทำให้ดีขึ้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็พอลองได้ทานแล้วมันก็ดีจริงๆอะค่ะ
เออเออ
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆ ในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ